ผมจึงขอเชิญ คุณรุ่งเรืองพิทยาศิริ คุณทิพานันท์สิริชนะ และพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง กรุณายืนขึ้นเพื่อกล่าวปฏิญาณตนนะครับ ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมือง
ขอปฏิญาณว่า
ขอปฏิญาณว่า
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ข้าพเจ้าจะปฏิบัติหน้าที่
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
เพื่อประโยชน์ของประเทศและประชาชน
ทั้งจะรักษาไว้
ทั้งจะ
ทั้งจะรักษาไว้
และปฏิบัติตาม
และปฏิบัติตาม
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ซึ่งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยทุกประการ
ขอบคุณครับ เชิญนั่งลงได้ครับ ขอแสดงความยินดีทั้งสามท่านนะครับ